เคสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับพี่น้อง เล่นไงบักปอน
อาอยู่ไหนอ่ะ
กดที่ play ใช่ไหม
ใช่
play เล่นนะไอ้แมปเนี้ยเหรอ
ใช่ แบบผีเอ็น
โอ้โหแล้วพี่ต้องทำไงอ่ะหนีเหรอ
หนีผี ต้องจุกกับผีเลยผีมันวิ่งเร็วมาก
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเออเออ เออ เนี่ย
ไปหนูอยู่ในห้องน้ำ
อ้าวนี่ไงที่เดียวกันเจอบักปอนแล้วครับ ไป ลุย เอ๊บ เดี๋ยวดูสเต็ปการจุก
แต่นี่มันมีแบ็ครูมด้วยนะ
อืม ไม่เห็นมีผีเลยวะ
ลงมาชั้นล่าง ลิฟต์อะลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ เอ้ยนี่ไงผี
เออว่ะ มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้กับบอสก็มี หนูตาย
เออมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว
โซนิกโซนิกวิ่งเร็ว
โอ้ โหเร็วเกิน
อันนั้นมันวิ่งเร็ว โซนิกอะ
ไป
เจอบักเต้ว่ะ บักเต้ไปที่อันนั้น ลงจอดรถ
ไม่เห็นมีผีเลย
คือนี่ไงไปนี่ลิฟต์
มันกากเกิน
ไปที่ลิฟต์ นี่เต้ ไม่เอา
โอ้ย
เราจะไปเล่นแบบอื่นกันอีกครึ่งหนึ่ง
พอยัง
พอ
เราย้ายแมปมาแล้วแมปเมื่อกี้นี้ วุ่นวายนิดหน่อย ก็เลยลองย้ายมาเล่นแบบนี้ดูนะเป็นแบบ น่ารักน่ารักเนาะถ่ายสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ใช่ปะ
ใช่
โอเคกดเล่นไป นี่นะครับเราก็จะมาเจอกับ บักปอน คนไหนวะนี่ไงตัวนี้ไงเอ้ยคนนี้ไง ใช่ไหม ไป
ไปถ่ายรูปสัตว์กันเอ้ยมีอีราฟอีราฟยังไม่ได้ถ่าย
ซิบนี่ แล้วพี่ต้องถ่ายไงกดถ่ายเงี้ยเหรอ
ไปใกล้มันดิ
ถ้ามันแล้วกดอะไรต่อ
กดตัวมันดิ กดถ่ายอ่ะ
อ๋อเอ้ยมันจะขวิดพี่
กดตัวมัน
โอ้ยมันจะตายแล้ว ได้แล้วเอ้า วัดเออ
อ้าว
<laughs> พี่โดนมาขวิด
ลีล่ากับ งู หรือเปล่า
อุ้ยได้แล้ว แรดดำมันนี้ช้างใช่ไหม ไฟไหม้อยู่แต่เรายังถ่าย
แล้วมาปกป้องสัตว์
โอ้ยไฟไหม้ อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอเคโอเค
ดับไฟ
พอน้ำ ฉีดเหรอ
อืม
ฉีดไงเนี่ยกดค้างไว้เหรอหรือยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะ เพิ่งเห็น
หรือว่ามันปล่อยให้เองวะ
มันปล่อยให้เองว่ะ โอ้ สายน้ำอลูมิเนียม โคตรยาว
เอาไม่รู้ถ่ายรูปก่อนแล้วกัน
ถ่ายรูปได้อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
กระทิง
มันก็ใกล้ตายแล้ว
กดไม่
ทำไม
<laughs> ให้เติมมาดิ
ไม่ได้เติม
อ้าว
มัวละ อันนี้คืออะไรวะ ฮันเตอร์ เสือดำไปยังศูนย์กู้ภัยอ๋อช่วยสัตว์
สั่งไง
ที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อกี้น่ะ
ไม่ต้องเติมมาดิ
ไม่ต้องเติม แค่กดใช่แค่นั้น
กลับไปบ้านเราดีไหมบ้านเรา
ใช่เหรอกลับยังไงวะงี้เหรอ
ใช่
ไปทำอะไรอ่ะ เอ๊ะมันปลดล็อกด่านต่อไปได้ด้วยเหรอ ไง
30,000
Wow.
30,000
ใช่
โอ้โห นานจังวะ โอ้ยตอนนี้ปอนมีตังค์เท่าไหร่ละ
10,000
โหเยอะว่ะ
โอ้โหยังไปไม่ได้
โอเคเมื่อกี้ปอนบอกว่าอะไรนะเพชรอะไรนะ
เพชรมันช่วยสร้างบ้านใหญ่ขึ้น
ขยายบ้านนะ
ใช่
แต่มันยากยากมากเลยนะ <coughs> พี่ยังสี่อยู่เลย อืมอุ้ยสัตว์ อ๋อผ้าพันแผลอ๋อ โอเค
จำนวนเฉพาะเด็ก คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ นี่เราสามารถรักษาสัตว์ที่เราจับที่พี่บอกว่าให้กดใช่อ่ะ เราสามารถรักษาสัตว์ได้ตรงนี้นะครับผมซื้อยานะครับ ซื้อยามารักษามันนี่คือตัวที่เราเอามานะ
Wow.
เอาผิดอัน มันต้องการอะไรอ่ะยาสามัญ ก็คืออันนี้นะ 3แต่ก็ช่วยสัตว์ได้นะ โอเค ถ่ายรูปตัวอื่นกันต่อดีกว่าครับ EP นี้น่าจะยังไม่จบนะ เราน่าจะขี้เกียจเล่นกันก่อน เอ้ามันมีป่าฝนด้วยนี่หว่า
ใช่
แล้วที่พี่เห็นทะเลทรายคืออะไรวะ
ไม่รู้อะมันเข้าไปไม่ได้
อ๋อเหรอ
สิงโต
อุ้ยพี่เจอช้างแอฟริกา
เฮ้ยระวังมัน
แอฟริกัน
เอ้ยมันบอกอันตรายเนี่ย
โอ้ชิต ไม่เนาะอ๋อที่พี่เห็นทะเลทรายนี่มันคือทำอะไรไม่ได้เลย
มันเข้าไปไม่ได้
เพื่ออะไรวะ ใครมีอะไรแนะนำมาก็บอกกันได้นะ ช่องเราก็จะ ก็ฝากให้ถึง50ซับกันด้วยนะ ฝากกดกันด้วยนะครับผม โอเค หรือว่าแค่นี้ก่อนไหมคลิปนี้
อืม
โอเคลาคนดูทีก่อน
เออ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยที่หายไปนานก็ขอโทษด้วยนะครับผมเป็นอาทิตย์เลยเนาะ2 อาทิตย์3อาทิตย์เลยอ่ะ
อืม อืม
ก็ไว้แค่นี้แหละครับผม มีอะไรก็มาแนะนำบอกกันได้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
กดติดตาม ถ้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my feel like I'm destined. I don't need no Smith and Wesson, no.